มาดูกันว่าในกล่องนึงมีอะไรบ้างนะคะแรกเลยนะคะ เซรั่มค่ะ เซรั่มตัวนี้ความพิเศษอยู่ที่มีผงมุกทองด้วยช่วยเรื่องของรูขุมขนนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนผสมอื่นๆค่ะช่วยเรื่องของความกระจ่างใส และมี hyaluronic acid ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นของผิวค่ะ ถ้าหากผิวชุ่มชื้น ผิวจะไม่หมองคล้ำง่าย ไม่ดำง่าย ถ้าหากผิวเรียบเนียน ไม่มีรูขุมขน สิวจะค่อยๆดีขึ้น และไม่เกิดสิวใหม่ และหน้าก็จะไม่มันด้วยค่ะ และตัวที่ สอง ที่อยู่ในเซตนี้นะคะ ก็คือครีมค่ะ สบู่มีส่วนผสมอย่างไร ครีมมีส่วนผสมอย่างนั้นเพื่อเพิ่มพลังคูณ สอง และที่เราใส่เข้าไปพิเศษเพิ่มเติมนะคะ นั่นก็คือสารสกัดจากกัญชงนั่นเองค่ะ ตัวนี้จะช่วยให้ผิวแข็งแรง ใครที่ผิวอ่อนแอแพ้ง่าย ใช้ครีมใช้อะไรนิดๆหน่อยๆก็แพ้ ต้องมาลองตัวนี้นะคะ เพราะว่าไม่เหนียว สิ่งสกปรกไม่มาอุดตันบนใบหน้าแน่นอนค่ะ จะทำให้ผิวแข็งแรงแล้วผิวคุณก็จะ ไม่แพ้ง่ายเหมือนเมื่อก่อน และที่สำคัญยังช่วยในเรื่องปกป้องผิวจากการทำร้ายของรังสี ยู วี ต่างๆด้วยค่ะ ตัวนี้พิเศษมากๆ อยากให้ทุกคนลอง ในเซตนี้นะคะ เรามีของแถมให้ด้วยค่ะ นั่นก็คือสบู่อีก สอง สูตร สูตรแรกค่ะ เป็นสบู่สูตรไฮยาค่ะ ตัวนี้เน้นความชุ่มชื่นลองเลยว่าไม่แห้งชุ่มชื่น ลดริ้วรอยนะคะทำให้หน้าอ่อนกว่าวัยค่ะ ส่วนตัวนี้ค่ะสำหรับคนที่อยากขาว อยากมีผิวที่สว่างกระจ่างใสมากขึ้น ตัวนี้จะเห็นผลค่อนข้างดีเลยทีเดียว เพราะว่าทำมาจากนมฮอกไกโดค่ะ รับรองว่าชื่นชอบกลิ่นและหลงรักกลิ่นอย่างแน่นอน สองสูตรนี้แถมฟรีให้ในกล่องเลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ราคาเต็มปกติแล้วอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ อันนี้เป็นล็อตแรก ล็อตเปิดตัวและล็อตขอบคุณลูกค้า เราจะขายในราคาเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เท่านั้นยังค่าจะส่งก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท เราจะใส่